สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตร2ตัวล่างตรงสูตร B ให้ชมกันนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทยฟรีโชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ สูตร B 10ล่างสูตร B สูตร B งวดที่แล้วก็ เข้านะครับ10ล่าง B 38ข้างล่าง10ล่าง3ชน4สูตร3 3 3ในล่าง8 8 8 8ชน3สูตร38คู่ล่างก็38แต้มไม่เข้าฮะจะเข้าเด็ด38นั่นเอง มาดูสูตรนี้ สูตร10ล่าง B คำนวณได้ตามนี้นะครับนี่ คำนวณได้ตามนี้วันนี้จะได้3สูตร A เอามาเขียนไว้ตรงนี้แล้ว แล้วก็ สูตร B นี่คือสูตร B นะครับ และล่างสูตร B 3สูตร ตอนแรกก็ได้8นะ8ออก38นี้คำนวณได้ตามนี้นะครับ ก็มาเขียนไว้ตรงนี้แล้ว เรามา จับชุดเด่นก็ จับเตรียมไว้ให้แล้วได้ตามนี้นะครับ ชน2 4 5 8 9 10ล่าง2 4 5 8 9เราแค่เรียงจากน้อยไปมากเฉย2 4 5 8 9เรียงจากไหนไปก็เหมือนกันนะ ในล่าง B ก็ชน0 1 2 4 6 0 1 2 6 7 0 1 2 6 7นี่ไง0 1 2 7 0 1 2 6 7ชน3สูตร ก็ตามนี้ ล่าง หน่วยล่าง เรามาจับ VS กันนะ ถ้าสูตรเขาเดินต่อเหมือนงวดที่แล้ว2ตัวล่างตรงก็จะอยู่ใน กรอบนี้นะครับ เรามาคัดเด่น ตามสไตล์ของผมก็จะใช้แต้ม ล่างแล้วก็เด่นล่างอีก2สูตรเราจะใช้2ใน3สูตร นั่นเองเป็นตัว คัดเลือก ไปเรื่อยๆให้มันเหลือน้อยชุดนั่นเอง ชนแต้ม3กับ9แล้วก็หาแต้ม3กับ9ก่อน9 3 9 9แต้ม3กับแต้ม9จะมีแค่4ชุดนี้ครับถ้าสูตรแต้มเข้า ถ้าสูตรแต้มไม่เข้าเหมือนงวดที่แล้วเราก็ต้องใช้เด่นเหมือน งวดที่แล้วเนาะใช้เด่นแต้มไม่เข้า แต้มไม่มาตามนัดไม่มาครบ เข้าหลายสูตรอยู่แต้มแต่ไม่มันเขาไม่มาตามมันก็ไม่มาตามที่เราเลือกมันนี่3 4 9 3 4 9 3 4 9 3 4 9 0 2 4 8 9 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 0 2 4 8 9ชนเด่น3สูตรก็คือ2จุดกับ1ขีด สำหรับสูตรนี้เด่นสุดก็คือนี้2จุดกับ1ขีด ถ้านี่ทั้งแต้มด้วยเนาะ ถ้าแต้มไม่เข้า จะ2จุดคือเด่น2จุดเหมือนงวดที่แล้วเนาะ2จุดเด่น อันนี้จะเป็น2สูตรแต้มกับเด่นอันนี้คือเด่นทั้ง2สูตร2จุด ชนเด่น2สูตรไม่ชนแต้ม นี่2สูตรไม่ชนแต้ม อันนี้ชนเด่น1สูตรชนแต้ม1สูตรก็ เป็น2สูตร2ใน3ชนเด่น1สูตรชนแต้ม1สูตรนี่ชนเด่นทั้ง2สูตร ชนเด่นทั้ง2สูตร ชนเด่นทั้ง2สูตรอันนี้ก็ชนเด่นทั้ง2สูตร ชุดเด่นสุดคือในวงกลมนะครับในวงกลม ตรงสุดสูตร B ล่างตรงสูตร B ก็คำนวณได้ตามนี้นะครับ มีหลายสูตรให้เลือกชมกันชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ โชคดีครับ